สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศาในเรือนราศีกุม ระหว่างวันที่ 18 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม ของปี 2566 นี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ถือว่าเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนั้น มักจะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนหวาน จิตใจดีมีเมตตา เรียบร้อยละมุนละไม มีนิสัยสดใสร่าเริง และมักเป็นพวกที่แก่ช้าค่ะ ส่วนใหญ่จะหน้าเด็กกว่าอายุจริงนะคะ มีผิวพรรณที่ผ่องใส บางท่านอาจจะผิวคล้ำค่ะ แต่ผิวก็จะดีแล้วก็เนียนละเอียดเป็นเงางามเลยนะคะ เรียกว่าดูสะอาดสะอ้านค่ะ และมักเป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร มีจินตนาการที่ดี รักสวยรักงาม ช่างเอาอกเอาใจ แล้วก็จะใส่ใจรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีค่ะ มีความรักความผูกพันกับครอบครัวสูง ทำงานที่ไหนก็จะรักองค์กร รักที่ทำงาน แล้วก็มีความโอนอ่อนผ่อนปรนสูงค่ะ อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงโดยประมาณ 4 เดือนต่อจากนี้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาในเรือนราศีกุมนะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับอิทธิพลของดาวพักองศานั้น ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือเราจะเรียกว่าดาวเดินถอยหลังก็ได้ค่ะ และหากต้องการฝืนกำลังของดวงดาวให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เราก็จะต้องใช้กำลังในการบังคับขู่เข็น ซึ่งถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ และในระยะที่ดวงดาวพักองศานะคะ เราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเดิมค่ะ สำหรับดาวเสาร์นั้นนะคะก็มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ดังนั้นเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะโดยภาพรวมในระดับดวงโลกและก็ดวงเมืองค่ะจึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมนะคะรวมไปจนถึงเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้โดยง่ายค่ะ และสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะซึ่งเรือนปัตตนินั้นก็จะหมายถึงคนรักคู่ครองการสมรสคู่สัญญาคู่ธุรกิจการค้าคู่ค้าหุ้นส่วนการร่วมลงทุนคู่คดีความฝ่ายตรงข้ามรวมไปจนถึงศัตรูที่เปิดเผยค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวมานี้อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นคนรักคู่ครองมีอารมณ์ที่แปรปรวนไปจากเดิมนะคะจากที่เคยเป็นคนน่ารักก็อาจจะกลับกลายเป็นคนที่หงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ค่ะหรือว่าหาเรื่องหาราวทะเลาะกับท่านขึ้นมาได้นะคะ และบางท่านค่ะอาจจะหมายถึงคนรักปันใจให้กับผู้อื่นนะคะหรือว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามารบกวนค่ะแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยของคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะอาจเป็นปัญหาจากคู่ค้าหรือว่าเป็นปัญหากับคนที่คุ้นเคยซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเคยช่วยเหลือกันดีนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาอาจจะกลับกลายเป็นศัตรูกันขึ้นมาได้ค่ะ และสำหรับท่านที่มีคดีความอยู่นะคะแทนที่จะจบในช่วงนี้บางทีก็อาจจะกลับกลายเป็นยืดเยื้อออกไปเป็นต้นค่ะ ดังนั้นในช่วง4เดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครองก็อาจจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมกับพวกคนรักคู่ครองของท่านสักหน่อยนะคะหากเขาหงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ท่านก็ควรจะให้อภัยแล้วก็เป็นฝ่ายเงียบซะเองค่ะและหากเขาป่วยไข้ท่านก็ควรจะให้การดูแลเอาใจใส่นะคะหรือว่าหากเขาปันใจหรือว่าเกิดมือที่สามขึ้นมาท่านก็ต้องพูดคุยหาข้อตกลงกันให้ดีค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการเสนอโครงการหรือว่าผลงานใดๆในช่วงนี้ค่ะก็ควรจะชะลอตัวเอาไว้ก่อนนะคะอีกทั้งผู้ที่ต้องการจะลงทุนและการลงทุนนั้นต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมากรวมถึงการขยับขยายกิจการท่านควรจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษเลยนะคะโดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อดาวใหญ่ๆพักองศาโดยเฉพาะดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศาในช่วงนี้นะคะเราควรจะงดการริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ และหากมีสิ่งใดที่เป็นการค้างค้างมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ และสามารถนำสิ่งที่ค้างค้างนั้นนำมาสานต่อทำเพื่อให้เกิดเป็นความสำเร็จได้ในช่วงนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะมีสินค้าค้างสต็อกอยู่นะคะ ก็ให้รีบนำสินค้าค้างสต็อกเหล่านั้นออกมาจำหน่ายเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการค่ะ หรือว่าท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับไปยังถิ่นฐานเดิมดีหรือไม่ ถือว่าช่วงที่ดาวพระเสาร์พักองศาแบบนี้ การกลับไปยังถิ่นฐานเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และสำหรับท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลจากคนรักคู่ครองไปก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนี้หากอยากจะคืนดีขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะง้อแล้วเห็นผลได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษนะคะสำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดค่ะ ซึ่งจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com นะคะ โดยให้ท่านเลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตค่ะ แล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ หากรายละเอียดของดาวเสาร์มีตัวพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าดาวเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของท่านพักองศาค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงระหว่างวันที่ 18 มิถุนายน จนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะ เป็นเวลาโดยประมาณ 4 เดือนนะคะ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาจะมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเงิน และสำหรับท่านที่ต้องการซื้อ หรือว่าต้องการขาย เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆนะคะ สิ่งที่ท่านปรารถนา ถือว่ามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในช่วง 4 เดือนนี้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือว่าเป็นการทายดวงโดยภาพรวมค่ะ ก็อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวเสาร์ที่เดินโคจรพักองศาในช่วงวันที่ 18 มิถุนายน จนถึงวันที่ 22 ตุลาคมของปี 2566 นี้นะคะ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ในช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในช่วง 4 เดือนต่อจากนี้นะคะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศา ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในปีใดก็ตามค่ะ ที่ดาวพระเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเดินจรพักองศา การเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าการเดินจรในเรือนที่ให้โทษกับดวงชะตาค่ะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์กันนะคะ ด้วยวิธีการทำบุญเกี่ยวกับศพค่ะ ยกตัวอย่างเช่นทำบุญกับเมรุเผาศพ ทำบุญกับผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ขอให้ผีสางปกป้องให้รอดพ้นจากโพยภัย และท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ